สุ่มไปคนหนึ่งแล้วกัน โอเค ได้ยินอิน เราเจอที่ 13 ของประเทศไทยนะครับ ฟูจิมะเคนจิ ชื่อ ทากาตะ วาคณะ โอ้โห ชื่อซะญี่ปุ่นเลย แต่ว่าเป็นคนไทยนะ เขาติดธงไทย สู้เขาอิน
ได้
สวย
てめえ。一本じっくり。
สวย
จัดไป ฉันซ้อนจุดสอง นี่ไง เขาส่ง อ้าว ส่งอีก ไอตัวนี้มันหลอกล่อดีนะ
参ったな。
สวยครับ
上等だ。
เอาเซนโดข้างเราบล็อกเก่งนะ เขาซ้อนแถวสองให้ โอ้โห ไม่ได้บอลเฉย ปิดยังลง
ฮัลโหล
ได้ยิน แป๊บนึง
ナイスパス。どうだ。
โอเค ได้ยิน
โอเค เห็นไม่เปิดไมค์
เขาไม่ขึ้น เสียดาย
พี่เบาสู้ไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ย
あんにゃろ。
สวยเอ็น
一本じっくり。面白い。
สวยครับ กราเซีย back down to superstar Welcome to superstar
一本じっくり。
สวยเอ็น
一本じっくり。面白い。
เหมือนเซนโดมันจะยิงแม่นเหมือนกันนะไอ้ back step ยิงอะ
ใช่
一本じっくり。
หนูใช้ท่าหลอก dunk แล้วก็ส่งให้อาตั้มได้นะตั้มมี quick layup
โอเค
ตอนกด dunk แล้วก็กดทิศทางเลือกตัวว่าจะส่งให้ใคร โอ้โห มันคุกบอลไป เอ้ย ขึ้นเอง สวย
รีบาวสู้ได้เฉย
ถูกได้ ตัวหนูอัพ passive มายัง passive rebound อะ
ไม่
上等だ。
โอ้ไม่มี passive นี่เดี๋ยวมี passive สู้ง่ายกว่านี้
ไม่มี
อุ้ย
ไม่มีพักไหนจ้า
恐ろしいやつ。
สวยครับ เขาบล็อกไกลเหมือนกันนะ ตัวเล็กนิดเดียว PG
อ่ะใช่
ถ้าอยู่ข้างหน้านะ บินไปแล้วลูกว่า
เซนโดจะเอาจุดสอง
どうだ、また決めたぜ。
อะไรนะ
จุดสองก็ได้เซนโดจะให้หนูโดดจังหวะแรก
ก็ไม่เป็นไร หนูก็ดูในจังหวะแรกก็ได้ ถ้าเซนโดอยู่ใต้แป้น หนูก็โดดจังหวะแรกไป
なめんなよ。
แล้วเขาบล็อกจังหวะสองเป็น
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
โบ๊ะ
โบ๊ะดังอย่างมัน เฮ้ย โอ้นึกว่ายิงสามไม่ถึง อุ้ย ขอบคุณครับ อภิชา ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
行くぞ。
ระวังนะ
อุ้ย
นี่ไงบอกแล้วระวังนะ
โดนเลย สวย
ナイスパス。
一本じっくり。
จ่าย
สวย ต้องงาน
どうだ、また決めたぜ。
super combo ใครเล่นคิโยตะ ถ้าเพื่อนมีหลอกยิงแล้วส่ง เอามาใช้กับคิโยตะได้นะครับ เขามี quick layup อุ้ย เสร็จเราเลยครับ อย่างนี้เสร็จเราเลยครับ
一本じっくり。見てやがれ。一本じっくり。
สุดยอดเอง
ได้
嘘。
จ่ายนะ
ทำไม
一本じっくり。
เอ้ย เซนโดหลอกจ่ายอีกทีนึง ไม่ได้เรานำเยอะ ถือว่าถ่วงเวลาไปแล้วกัน
มีคนรอชั้น 12ไหม หนูคิดว่าลูกเขาว่ามีอันติ
ไม่เป็นไรเราตามนักติดแต้ม
リバウンド桜木。
เขายิง3
さあ来い。
ยังไงก็ไม่ทันเหลือ8วิ
ลง มาให้เซนเตอร์ยิง3แต้ม
เซนโดไม่ให้หรอก
ナイスパス。王者海南をなめんな。
ตูม
どうだ、また
โดดด้วย
เกมบาสเล่นทีกี่นาทีครับ
決めたぜ。
เล่นที รวมหยุดแล้วน่าจะประมาณเกือบ10
何？
นาทีเหมือนกันนะ ถ้าเกมเล่น fast break แบบเล่นกันไวนะแบบผัดกันทำแต้มนะครับ กว่าจะจบเกมก็เกือบ10 นาทีนะ แต่ถ้าเกมส่งไปส่งมากว่าจะทำแต้มก็จะจบไวหน่อยนะครับ ไม่กี่นาทีก็จบแล้ว มันจะไปช้าตรงแบบพอชูตลงปุ๊บมันจะเปลี่ยนกันส่งอะไรเงี้ยครับ รีล็อกทีบี ก็เล่นดีนะ ชวนมา